คือบ่ใส่สินแล้วลูกสวัสดีพี่น้อง
มันเก
หนึ่งข้าวซุปขั่วไข่พี่น้องเอ้ย กับแกงปลากระป๋องแต่เมื่อ เมื่อวาน
เบิ้ง
เอ้ยบ่แม่นผัดปลากระป๋อง
ยับออก
นี่
สิป้อนนี่ เอามาข้าวเหนียวสิป้อนมันนี่
อันนี้ แกงไข่พี่น้องแกงไข่ซองหน่วยเนาะแล้วก็ ข้าวเจ้าหุงมากลับมาแต่บุญแล้วมาหุงเมื่อคืน นี่มักม่วง
ใช้อันนี้
มักม่วง
ป้อนแมวสบายดีพี่น้อง
ม่วงซอซุกจากต้น
โอ้ยจะแม่นมันดื้อแมวน่ะแมวน้อยน่ะโอ้ย
แมวมันก็คือเด็กน้อยอย่างนั้น
อันยังควงหนาคาบเบิด
มันก็คือบักไก่อย่างแล้ว
นี่คือบักไก่ฮะนะ อ่ะ เออมีห่วง
เมื่อวานเนี่ยโอ้ยพี่น้องรุ่นระทึกรถไฟล้าน
ให้ลั่นเอาคอยระยะมันแตกให้แต่ว่าแตกแต่บางไพ่แซน
บางไฟสิบล้านก็มีบ่คือว่า ครับเขาบ่ได้จูดดอกบางไฟสีชมพูน่ะ
บ่แม่นตัวทางนั้นบ่สุดนะ
สีชมพู
กันนั่นแหละสีชมพู
กับอยู่พุ่นมีสองบ้าง บ่เห็นเขาทางก้น
เสียงหยังก่อน
เจ้าสิเอาขึ้นยังบ่ได้มีหยังแหละ
เจ๊ตัวนั้นละอับแล้วว่าซั่นบ่ไหวเด้อว่าซั่นอันถ้าอยู่คือว่า บ่ได้เข้าปานใดเนาะเฮ้ยไหลไปแล้วก็ไปจบเสียเดียว อันนี้ไล่ไปแล้วก็มาไล่ไปแล้วก็มานาง ยอม คนบ่เคยเผาสวนมาเผาสวน
เอาอยู่เว้นหนึ่ง
หักซ้อมยันมาแปดโต
ลุงตัดอะไรให้ง่วง ต้นข้าวโพดพี่น้อง ตัดไปมือละ มือละสามสี่หอบ มือ ดูเขาคลิปแล้ว
แซ่บอยู่ อืม
มาหอดกลางโมง
เกือบทุ่ม มึงโมงอ่ะ เกือบทุ่มหนึ่ง ถิ่มเจหนวดไว้นี่แหละผู้บ่าวมาส่ง ผู้บ่าวขี่รถสี่ประตูผมมาส่ง รถเพิ่นนะเขาจูงขึ้นทั้งเฮือนแล้วเรียบร้อย
เรามาเอาเลย
อืม ให้ผู้บ่าวน้อยมาเอาไปแต่เมื่อคืน แล้วมาประมาณสองทุ่มเลย เอายังดัง เอาหลังเฮือน อีเบิ้ลกินข้าวกับหยัง ปิ้งแหนม
บักเบิ้ลมันคือบ่เคยเห็นมันใส่ส่งอะไรเงี้ยเห็น
ใส่ขายาว
อ้าวมันคือใส่ข้าวสาร
แกงไข่กระแซบอะไรพี่น้อง <laughs> หิวมีแต่แนวแซ่บเนาะ
ใครแต่ว่า
พัดปลากระป๋องสองป๋องได้กินอยู่สองสามมื้อ
ใครแต่ว่าม่านบ่แหลนนำเด็กน้อย
หมกสั้นเนาะ
อืม มันแหลนฮอดวังนะมันก็หยุด
พอบ้านเนี่ยต้นมือ
เมียสิจมไปแล้วเนาะ
อืม
ไปก็ไปบอกเมียนะ ไปถอเงิน ภาษีหน้าให้เมืองแล้วก็ไปเลยสมมติบอกเมียว่าจะไปเบิ่งบังไพ่ ใครจะเมียใจดี
เขา
ใครเป็นข่อยนะ
เขาก็บ่โทรมาโทร
จม <laughs> ทั้งจมทั้งดาพี่น้องเลย ใครแต่เมียพ่อบ้านใจดี <coughs> ไปคือบ่โทรบอกว่าแล้ว ไอ้ลำไปเลยแหละ เราหูว่าจักเมียกันนะ <laughs> ลูกสาวแล้วเบิ่งคลิปเนี่ย
อืม
แล้วมันสิโทรบอกแม่มั้ง อืม
เพิ่นก็บ่กล้าให้เราไปถอกผู้เดียว
เดี๋ยวจะไปถอกับใคร
แล้วมันไป สามคน
ไปเดี๋ยวสามคนบ่ ฮะ
สี่โมงแสงนั่น
เรียกนี่ได้ เงินเป็นเท่าไรล้านเนาะ เงินเกือบเศร้าล้าน ห่วยเป็นเงินบาทกับจักหมื่นเฮ้ย
อ๋อ
หกล้านกับหมื่นหนึ่ง สิบสองล้านกับ สองหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นสี่หมื่นพี่น้องเอ้ย อืม หวานหอมอร่อยพี่น้องเอ้ย สดๆจากต้น
กินมันเบิด
เบิด แซ่บ
ไปถอกเงินกับบ่เพิ่งสมมุติว่า จากเงินจากล้าน
มาเขาหยัด
ตอนจนหิวข้าว
อืมห้องกะหูอยู่ว่าสิไปถอเงินบอกแต่ละคนอยู่ ตอบไปถอเงินแล้วสิไปบังบังไฟเลย ก่อนสิไปก็บอกทุกคนอยู่ <laughs> เจ๊หนวดแห่งเต็กแหล่นนำแหล่นก้นโหลดเกือบบ่ทัน ไปว่าเมาโหลดไปฮอดอัน <coughs> ใกล้เฮือนนั่น
โอ้
ใกล้เฮือนนั่งค้ำไป
โอ้
เออจอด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  พวกสิออกแล้ววะ ออกไปนั่งอยู่ท้าย แซ่บพี่น้องเลย
ไอ้บ่ร้อย เขา
มันไม่เป็นเสือ อันนั้นสิใส่เงี้ยเสือขาว สิใส่
แล้วเราก็ใส่เสื้อแขนยาวจ้ะ
กันนั้นแหละสิใส่เงี้ยเสือขาวเขามาใส่เสือขายาวทับ
จะใส่ซื่อ
ไปเขาก็แค่
ใช่เอาเสือเป็นแขนเสือ
ให้ครูทามกันยังว่า ใส่มาอยู่
อืมบ่ได้แก้ นั่นครูบ่ได้บังคับ บ่ได้บังคับนักเรียนแก้ออกมาเสื้อแขนยาว
อืมข้าวฮอด
อืมบ่ได้บังคับ
ตั้งใจเรียนนะ
ดูความแสง
อืมใช่
เอ้ยเอ้ย
มาจุนั่นไงต้อง
ปลาดำจะเอาตัวใดหรอ
มาดามว่าสิตัวนั้นมีตัวผู้อยู่ไส
นะเบิ่งมาออก
มาปล่อยจนน้อยเนาะ
มาดามว่าเราอยากได้เราอยากได้อันตัวผู้ ถ้าว่าตัวนั้นนะมีตัวผู้เราสิเอาตัวนี้ เราสิว่ามันใหญ่ก่อน
ตัวตัวแม่เบิดมันจ้ะ
เออแล้วเราสิเอาตัวนี้เพราะมันมีตัวผู้
บ่าวมุมกับคอ
อ๋อมือนี่มาเขา
เออน้อง
นะบักด่านะ
เอา เอาเอาเอา
ตั้งไข่ไปค่ะ บักบักด้าด้าก็คือคือลูกไผ่ ลูกไผ่ก็คือนางด้า นางด้าด้า ลามาเอาเงินถือเลขให้แม่นะไป ใส่อสินนะไหม มันไหลแล้วแล้วแหละ
ยังถือเลขเข้าไป
พี่น้องลืมบอก พี่น้องในแห่งเสร็จมาบอกว่า <coughs> เดี๋ยวถ้าแดกขันลูกไผ่จะบอกเลยอีกนะ บอกคนนะเด้อ ถ้าบอกกลางคืนจนเท่าของห้องนอนแหละพี่น้อง แสบชื่อพอดีทัน ถืออีเลยหาพันกีบพี่น้องได้สี่แสน สี่แสน
สี่แสนกีบได้
สองมื้อน่ะ แปดแสนแปดแสนไหลไหลออกทั้งขาหนีขาซื้อสองมื้อ ถึกเลขลาวพี่น้องออกวันพุธ
อย่าใส่นักแม่
เหลือห้าแสนกว่า
สิบ่ถือ
ห้าแสนกว่าก็รวมเงินก็สิประมาณ ห้าหกร้อยบาทนี่แหละหกเจ็ดร้อยเนาะ เดี๋ยวเท่านั้นแหละ สามแสนปลาย อืมประมาณหกเจ็ดร้อยพี่น้องเรือเนาะ ถือเลขอีกแล้วมาขึ้นนี่พี่น้องเอ้ย ถือหาพันกีบ ลูกไผ่โทรมาบอก ออกเลขมา
เก้าหนึ่งกับสี่หนึ่ง
ไม่ได้ใส่น้ำมันให้แม่
อืมอืม มาเลย ลืมว่าถือเลขอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เลขไทยออกวันที่หนึ่งหรือวันที่สองพี่น้อง คือจังได งวดนี่นะ
มึงเขาเย็นบ่
บ่ เขาเย็นเกลือหมาไปได้บ้าน โอ้ย เผ็ดหักแซ่บ ยำตอนหมักพริก
โอ้เปื่อยผักเลย ต้มเปื่อย
อีดำมาออกมาอีกแล้วอันไหนได้เลย มันตอนนางตัวพูดของบ่าวดาวเอาหายเลย มันเอาออกมาพันวัน
ทุกคนทั้งหลาย เชอรี่นี่ก็ป้ายไก่ที่มันยอง
อืม
มันคือ
ลืมอ่ะลืมเอาขึ้นเวียนบอกขึ้นว่าไก่สิควง นึกของเหรอ